สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางตัวเลข ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ครับผม นี่แหละครับกะลงมาทงไฮทงหน้านะครับถ่ายบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในเบื้องน้ำกันนะครับผม กะถ่ายวิวบรรยากาศพร้อมกับแนวทางตัวเลขพร้อมครับผม นี่แหละครับ น้องน้ำครับทางนี้ก็ มีน้องน้ำครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับ อูนำไชยกะ ลงมานี่ครับหลังบ้านครับผม คนนะครับหลังบ้าน พอเก่ามาเชียกับแม่น้ำเชียกะอัดคลิปอยู่ที่เดิมครับ อูนำไชยกะ ลงมา ทำหน้าที่ครับผม ตัดคลิปทำคลิปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับผม ในเบิ้งพร้อมๆกันไปเรื่อยๆครับ อูนำไชยกะ ใช้โทรศัพท์เครื่อง ของพอเก่ามาเชียร์นะครับ เครื่องที่ อ่าโทร ให้ท่านผู้ชมโทรมาเครื่องนี้นะครับอูนำไชยกะล่องล่องใส่ล่องเบิงว่ากล่องมัน เปลี่ยนแปลงไปบ่ครับนี่แหละครับ อาจจะ ถือใจท่านผู้ชมแน่บ่ครับผมสะดุดแน่บ่ครับอูนำไชยถ่ายคลิปตัวเลขครับใครกว่าคลิปก่อนๆบ่ครับผม นี่แหละครับ มันเป็นน้ำโทรศัพท์หรือจะเป็นน้ำมืออูนำไชยกะบ่รู้เนาะครับคลิปนี้อูนำไชยคิดว่ามันก็นิ่งขึ้นอยู่ครับ เพราะว่า โทรศัพท์มันกันสะเทือนได้ดีครับ ของพ่อเก่ามาเชียร์ครับผมเพิ่นมีอีกเครื่องหนึ่งครับเพิ่นได้ลองให้เอามาใส่ลองเบิ่งครับ อูนำไชยกะว่ามันก็ไข่ขึ้นอยู่ครับกล้องภาพกะชัดสวยขึ้นเนาะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นอาจารย์โกยบ้านไร่ครับ งวดก้อนเพิ่นเขาเก้าซี่ครับผม เขาตัวกลับซี่เก่านะครับผมนี่แหละครับ เพิ่นให้มา ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าครับเขาตัวกลับ เก่าซีเนาะครับ ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภ นำกันครับ ก็สู้ๆกันไปงวดต้องงวดครับ เป็นกำลังแรงใจให้ท่านผู้ชมเด้อครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลข ให้อูนำไชยครับผมก็ขอบคุณ อาจารย์โกยบ้านไร่ครับที่ส่งข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ทางช่องนำกันเนาะครับนี่แหละครับ อูนำไชยกะสิไปสรุปอยู่เถียงหน้าหน่อยเถียงหน้าหนึ่งนี่ครับผม อูนำไชยกะสรุปอยู่เถียงหน้าพุ่นแล้วครับ มีแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือนกับสอสนามบินน้ำอยู่เถียงหน้าพุ่นเรียบร้อยแล้วครับ มาเถียงหน้าลุมๆสุดครับผมของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับ นี่แหละครับ ก็ไปกลับมาอยู่นี่แหละครับผมเปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อยกะหน้าบ้านหลังบ้านเถียงหน้าตรงไฮ่ตรงหน้าจังซี่เนาะครับ กะ บ่ให้ท่านผู้ชมเบื่อครับผม พาเบิ่งทงไฮ่ทงหน้าจังซี่เนาะครับนี่ครับ บรรยากาศครับผม ฮ้อนเอ้าครับผม ลังเทียลมกะฮ้อนมากเลยครับผมยามมื้อเช้านี่เป็นตาอยู่กว่าหมู่ครับ อู๋นำไชยกะสิพาท่านผู้ชมเด้อบัดนี้ครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนานํกันเนาะครับว่ามีตัวใดแหน่ของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับ มีเทียบกับงวดเก่าให้ท่านผู้ชมพร้อมเด้อครับผม หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับสอสนามบินน้ำก็ขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์มา ส้มติอู๋นำไชยได้ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ อู๋นำไชยจะพยายามสู่ต่อไปเลยครับ อุปสรรคบ่สนใจครับผม สู่เพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อครับผมนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม นี่งวดเก่าหนึ่งมีนาหกสิบแปดได้อครับผม วิ่งบนเก้ากับแปดเนาะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขได้อครับผมก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่อ่าสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับนี่แหละครับเป็นงวดเก่าครับผมมาเล่าใหม่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับนี่แหละครับ เน้นตรงๆน่าจะมีให้เห็นครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชยจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งงวดใหม่ทั้งสองแผ่นนะครับผมอู๋นำไชยเขียนไว้ไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ เอาเลยครับเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งกันเลยครับผมเห็นเนาะครับนี่ครับ เอาบนก้อนนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่วิ่งบนสามกับหกครับผมนี่ครับแนวทางตัวเลขบนเพิ่นเข้าตัวกลับด้วยครับผมนี่ครับสี่เก้าเก้าสี่ครับผมนี่ครับเป็นการเน้นสองสุดนี่เลยครับผมเจ็ดสามกับแปดสามเจ็ดหกครับนี่แหละครับ จับคู่บนนะครับผมแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็เดินดีครับผม ส่วนสามตัวบนนะครับสามตัวบนนี่ครับแนวทางตัวเลขนะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยไล่ให้เบิ่งครับศูนย์สาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสามครับอ่าแป๊บนึงนะครับผมลมแห้งขนาดครับครับสองหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกด้วยครับผม ส่วนสามตัวบนสามศูนย์สาม สามเจ็ดสาม ศูนย์แปดสาม ห้าแปดสามนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของอาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม เอามาเบิ่งทางเลขล่างกันครับท่านผู้ชมครับ เลขล่างนะครับผม สิบหก มีนาคม หกสิบแปด นะครับ วิ่งล่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ สอง ตัวล่างครับผม สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งครับผมท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับ อันนี้เป็นสองแผ่นเลยครับอู๋นำไชย วันนี้เพิ่นให้ขึ้นมาเพิ่มหลายกว่าเก่านะครับอู๋นำไชยเลยเขียนบ่พอครับเลยต้องเอาสองแผ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฝั่งบนอันนี้ฝั่งล่างด้วยครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเอาเลยเลยครับผมนี่แหละครับ เห็นกันบ่ครับผมอู๋นำไชยกะแชร์ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เด้อครับผมแนวทางตัวเลขของ อ่าแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับนี่ครับเป็นจังไดกันแน่ครับผม เอาขึ้นสูงๆให้ท่านผู้ชมจังแคปจังบ่กวางเนาะครับ หรือมักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม อู๋นำไชยพร้อมปรับปรุง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเด้อครับผมนี่แหละครับ อาจารย์โกยครับผม เอาครับ ค่ะบรรยากาศเริ่มร้อนแน่นะครับทางล่างพุ่นนะครับอยู่บ่ได้เลยครับ เหมือนจะสังกะสีจะสอดลงมาเลยครับ กับมันหกแน่ครับ อู๋นำไชยก็ ปัดบ่ได้ครับผมบ่ได้เอาแนวหยังมาปัดเนาะครับได้ขึ้นมา อัดคลิปแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาเหมือนเดิมครับ แต่ก็ยังดีครับพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศ ตรงไร่ตรงนาทาง หลังบ้านทางพุ่นเนาะครับผมพุ่นนะครับ อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์พอเก่ามาเสียครับผม กล้องใหม่ก็ชัดเจนสวยขึ้นบ่ครับท่านผู้ชมครับ อู๋นำไชยว่ามันก็งามขึ้นอยู่เดะครับ นี่นะครับแนวทางตัวเลขพร้อมกับบรรยากาศท่านผู้ชมนะครับ ส่วนแนวทางตัวเลขของแอดแสงเดือนอู๋นำไชยกำลังสีลงเร็วๆนี่แหละครับผม รอต่อจากนี่เลยนะครับ เพิ่นก็เลขส้นกันเนาะครับกับ สอสนามบินน้ำเนาะครับผมเลข เลขหาเนาะครับเลขหาวิ่งบนล่างครับ แต่ว่า หลักสิบหน่วยบนของเพิ่นบนอย่างเดียวครับ แต่ว่าวิ่งบนล่างห้า ตรงกับสอสนามบินน้ำสอสนามบินน้ำงวดนี้เน้นไปที่หาครับผมอู๋นำไชยเลยว่ามันส้นกันกับ อ่าแอดแสงเดือนหรือว่าแอดแสงเดือนส้นกับสอสนามบินน้ำครับแต่ก็ต้องรอเบิ่งครับผม หาจิมาอีกแล้วติครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ เอาครับท้ายคลิปนี้เนาะครับผมอู๋นำไชยกะอวยพรให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม ให้ถูกหวยรวยเงินลำลำรวยๆนำกันครับ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็ เป็นแนวทางเนาะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับ ขอบคุณอาจารย์โกยบ้านไร่ครับที่มอบ แนวทาง มาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับนี่แหละครับ เอา คลิปนี้เนาะครับอู๋นำไชยกะมีเพียงส่ำนี้เด้อครับผมมันหมานลำรวยปังๆครับผม สวัสดีครับ